Audio Jungle.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ก็โอเคครับผม วันนี้พบกับผมอีกเหมือนเดิม ดีเจเกม วันนี้มากับทุน หกพันห้าร้อย นะครับผม Mahjong สองนะครับผม พี จี นะครับผม นะครับวันนี้ bet ยี่สิบครับผม เดี๋ยวเปิด bet ที่ยี่สิบไปก่อนนะ ครับเทอร์โบแล้ว มาดี ยี่สิบสองบาท อืม scatter ตัวเดียวเอง สามสิบครับผม หกสิบเก้าบาท วายลงหมูสวยร้อยยี่วายลงอีกนั่นแหละยี่สิบเจ็ด โอ้โหขาดตัวเดียว สิบสองวายสองตัวสวยเจ็ดสิบสอง ร้อยสิบสี่บาท มาครับไปครับเรียนยาวๆทุนหกพันห้า วายสวยวายอีกสองตัว ดอกนี้เจ็ดร้อยสวยจัดมาอีกร้อยแปดสิบสวย ต่อเนื่องเรื่อยๆร้อยห้าโอ้โห ดอกนี้ล่อไปพันยี่สิบเอ็ดบาทครับผมไปครับผม ขยับเบ็ดเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวยังยังขยับเลย วายสวย และ สวยร้อยยี่ ร้อยสี่สิบบาท มาครับ กำไรมาแล้ว อ่าสวยโอ้โหไม่มีตัวเข้า วายลงแต่ไม่มีตัวต่อครับผม มาบ่อยนะล่ะยังไม่เข้าเลยล่ะสามตัว วาย ได้อยู่มีไหมโอ้โหลายไม่ตรง สวยวายเข้าสวยอีก ถึงคุณหน้าที่ไรไม่ต่อเลย นัมเบก เสียดาย เอาละครับ กำไรเริ่มถดถอย เริ่มเข้าเนื้อครับผมรางวัลนี้ สองตัวโอ้โห วายสอง scatter สองเสียดาย ดีมาดีโอ้โหสองบาท เป็นมากก็ให้ไว้สองตัวแล้วขออีกตัวนึง โอ้โห ขาดตัวเดียว ไป น้ำเบก คูณสามนี่แหละ ขอบางๆคูณห้าได้บ่ เดี๋ยว นั่นแหละ ยิกโอ้โห น้อยจังวะ เบ็ดสามสิบนั่นแหละ
五条，二条，
น้อยจัดน้อยจัด โหไม่คอมโบเลย
二条，
ไปครับลุยกันยาว
东园一点红，
ๆมาครับบางนี้เจ็ดสิบสองบาท ดอกเดียวรู้เรื่อง โอ้โห โอ้ยดอกนี้สวยสองร้อยสิบเองเหรอ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
二条，
โอ้ยสวยจังหวะนี้ดอกนี้เขาเฉย ไปครับสิบหมุนครับจังหวะนี้ มาครับมาครับไม้แรก เรียบร้อยว่าวแล้ว
二条，
สวยครับผม อ้าวจังหวะนี้ได้ฟรีเพิ่ม เปิดนี้ไปครับผมฟรีเพิ่มอีกสิบนะ
东园一点红，
ฟรีในฟรีครับจังหวะนี้ ตึงตึง ไปแล้วครับ โอ้โหหกบาทเบาจัด สิบสองโหบางจัดเลยอ่ะ โหสองตัวโอ้โหสองตัวไม่ได้ใช้ ได้มาเจ็ดร้อยเองอะ โอ้โห ดีใจดีไหมเนี่ยกูฟรีในฟรีเนี่ย สิบเอ็ดหมุนสุดท้าย โอ้ไปเร็วจัดไปเร็วจัด โอ้โหหมุนเร็วจัด
东园一点红。
วาย สวยดอกนี้อุ้ยไม่ สวย เกินเกินต้านเออ
东园一点红。
คอมโบอย่างนี้ดิที่จริงใจ พันแปด อย่างจ้าบเลย ไปครับไปครับ นึกว่าจะไม่แตกซะแล้ววายมาสองตัวนั่นแหละโอ้โหเต็มหน้าอุ้ยวายเต็มเลย โอ้พันเจ็ด มาอีกดิโอ้โห สองพันห้าสิบสอง เข้าเบ็ดสามสิบอะทุกคน ได้หมื่นละ
东园一点红。
นี่ครับ สวยวาย วายอีก โอ้โหไม่เข้า สามหมุนสามหมุนอีกก็อีก ต่ออีกดิเออสวยวาย นั่นแหละโอ้โหวายไม่ออก วายออกกันเลย แจ๋ว วายโอ้โหไม่มี สองหมุนสุดท้ายครับ ได้อยู่สองโอมานี่ไอ้บอดี้ เต็มเบ้าเขาให้สองตัว โอ้โห อ๋อไม้นี้ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ครับผม ไปครับเป็นห้าสิบครับ พอนะครับผมอ่าแต่ผมเล่นแค่เศษเจ็ดร้อยเนี่ย ผมลงละ ได้มาหมื่นหนึ่งละ เราควรถดถอยครับผม
二条，五条，
น้ำเบกน้ำเบก
二条，
大条大条
二条，
大条大条 ไปครับไปครับ สองร้อยบาทสุดท้ายไปครับ หมดแล้วหมดแล้ว วันนี้เป็นวันของเรา โอเคยี่สิบบาทสุดท้าย ไปครับ โอเคครับผม เราไว้เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะ ไว้เจอกันครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย